ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา
นายสิทธิชัย สารมาศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง นายเสน่ห์ชนะงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีเซ ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สิบห้า นางพยาวันมโนรัตน์ ศึกษานิเทศ
โรงเรียนบ้านหนองม้าขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานและประกอบการเลื่อนเงินเดือน นายบัญชาพรหมทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองม้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายบัญชาพรหมทา เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุ สี่สิบเอ็ด ปี จบการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองม้า ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองม้าตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านหนองม้า ตำบลหนองม้า อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ มีบุคลากรทั้งสิ้น ห้า ท่าน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายบัญชาพรหมทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองม้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน คำขวัญโรงเรียน ศรัทธา สามัคคี มีคุณธรรม ส่วนที่สอง ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ และการเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการศึกษาวิเคราะห์ และพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยการประชุมคณะครู เพื่อวางแผนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อพัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ ศักยภาพจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้กล้าคิด กล้าแสดงออก และส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาและนำสิ่งนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับ และนโยบายของกระทรวง เป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าอบรม เพื่อพัฒนาวิชาชีพของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาหรือการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ประสานความร่วมมือกับชุมชน ประชุมชี้แจง รายงานตามหน้าที่เลขาของคณะกรรมการสถานศึกษา ส่งเสริมให้จัดกิจกรรม ผ่านโครงการที่จะพัฒนาผู้เรียน เช่น โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมทัศนศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้เห็นสิ่งต่างๆในชีวิตจริง มีทักษะการสังเกต การวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยใช้กระบวนการออกเยี่ยมบ้านของนักเรียนทุกภาคเรียน เพื่อนำข้อมูลสภาพปัญหามาวิเคราะห์ เพื่อทำการช่วยเหลือนักเรียนต่อไป องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม มีการประชุมคณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา และนำไปปฏิบัติ มีการส่งเสริมสนับสนุนกำกับ และติดตามการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามแผนที่กำหนดให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วม โดยการทำงานเป็นทีมอย่างเข้มแข็ง จากคณะครูทุกท่าน รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองม้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองม้า โดยผ่านกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ในการใช้ภาษา ใช้เทคโนโลยี และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่วนที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์ ความถูกต้อง ตามกฎหมาย มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบถูกต้องเต็มกำลังความสามารถ รวมถึงกล้าตัดสินใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องชอบธรรม เพื่อรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้น โรงเรียนบ้านหนองม้าได้สมัครเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมระดับดาวดวงที่ สาม เพื่อมุ่งปลูกฝังให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองม้า ได้รับการปลูกฝังคุณธรรม ห้า ประการ
ผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองม้าได้รับเกียรติบัตรจากเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ซึ่งผ่านการตรวจสอบและยกระดับให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับดาวดวงที่ สาม โรงเรียนบ้านหนองม้าได้ดำเนินการตามจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ฟื้นฟู ดูแล และพลิกโฉมการศึกษา ได้แก่ การอ่านออกเขียนได้ การคิดเลขเป็น การสอน Active Learning และความปลอดภัยในสถานศึกษา